รถบ้านโลมาน้อยค่ะ พี่อ้น รถสวยๆ ปี สิบสาม แบบเนี้ยต้องเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะออกได้อะ
เงินเดือนไม่จำเป็นต้องสูงเวอร์ หมื่นสี่หมื่นห้าก็ออกได้สบายๆแล้วครับ เพราะอะไรทราบไหม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าค่าผ่อนต่อเดือนมันแค่ ห้าพันสี่ร้อย บาทแค่นั้นครับ
ผ่อน ห้าพันสี่ร้อย นี่ตลอดอายุการสัญญาไหมพี่อ้น
ตลอดอายุสัญญา หก ปีเท่ากันทุกทุกเดือนเดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทครับ
แล้วออกรถเท่าไหร่คะ
ออกรถทุกคันทำโปรโมชั่นคือออกรถ แปดพันแปดร้อย บาทครับ
แล้วเงินสดล่ะคะ
สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเน็ตเน็ตครับ
พี่อ้น แล้วไอ้ที่ผ่อน ห้าพันสี่ร้อย เนี่ย สภาพมันเป็นยังไงสวยไหม
นะ นี่แหละครับคราวนี้ครับเราจะต้องมาดูแล้วเนาะจะซื้อของก็ต้องดูถูกไหมครับ
ค่ะ
เนาะไม่ดูคงไม่เห็นเนาะ คันนี้ครับสวยเดิมเลี่ยมเลี่ยมกิ๊บกิ๊บคานเดิมซุ้มเดิมซอกเดิมตะเข็บเดิมเครื่องยนต์ต่างๆไม่เคยแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวได้ดูทุกอย่างมิต้องห่วง
แล้วเลขไมล์เท่าไหร่อะคะ
เก้าหมื่นเศษเศษครับ
แท้ปะเนี่ย
นี่เป็นคำถามที่ดีมากๆครับชื่นชมครับ วันนี้โลกเรามันโลกยุคข้อมูลข่าวสารอยู่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูยันเพลทเลยครับว่าเอานี่นะเลขนะไปตรวจสอบได้ด้วยครับพูดเลยครับ
รถห้าประตูนี่มันดูวัยรุ่นเนาะพี่
<laughs> ส้มไม่วัยรุ่นก็ขับได้ส้มไม่มีป้ายห้ามส้ม
แล้วมันคันไม่ใหญ่อย่างเงี้ย มันข้างข้างในมันนั่งสบายไหมคะ
เอาจริงๆนะ ของทุกอย่างอะครับบนโลกอะมันต้องมีจุดเด่นจุดด้อยถามว่านั่งสบายไหมถ้าเดินทางกันสมมตินะเหมือนเราเราอย่างเงี้ยเรามากันสองคนใช่ปะ
ค่ะ
โอเคแต่ถ้าสมมติมากันสี่คนได้อยู่สบายๆแต่ถ้าจะให้ประเภทที่ว่าห้าหกคนเจ็ดคนมาอัดกันไอ้ตรงนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วโอเคไหมแต่ถ้าคำถามนี้ถ้าตอบว่าสบายๆสี่คนหลวมๆ
ค่ะ แอร์หนาวๆเลยค่ะ รถทุกคันที่เต็นท์ของเรานะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยก่อนส่งมอบแล้วค่ะ เป็นมาตรฐานของเต็นท์เลย พี่อ้นเปิดห้องเครื่อง
แม่ ทำตามสั่ง จัดให้ครับ ทำไมเดี๋ยวนี้ต้องเสียงดุจังเลย มามา โอเคมา คือ Mazda สามเอ่อ Mazda สองขอโทษทีครับเมื่อวานรีวิว Mazda สามที่เต็นท์มีอีกสองคัน Mazda สามอ่ะ Mazda สองอาจจะบอกว่ามันดูง่ายอย่างหนึ่งนะครับ ยกเว้นที่เปิดประตูที่เปิดเนี่ยครับ ต้องบอกตรงครับวันๆบางทีเปิดหลายคันครับ เปิดหลายคันหาไม่เจอครับ เจอแล้วครับไอ้แง่งเนี่ยคือนึกออกว่าบางคันนะอย่างว่ามันอยู่ตรง โอเคละ
ค่ะ
อยู่ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้มาต่อต่อต่อเขินเลยนะเนี่ย
<laughs>
ต่อต่อ มา อ่ะดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ดูขออนุญาตไล่จากข้างบนลงล่างอ่ะส้มถ่ายฝากระโปรงก่อนปะ
ได้ค่ะ
อ่ะถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนเดี๋ยวจะชี้ได้ให้ดูถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน
ดูกลมๆตามสูตรเลย
ใช่สิ่งที่จะพูด นะ ดูนี่นะ เม็ดอาร์คมีตะเข็บตะเข็บอ่ะดูนี่ นี่ นิ้วว่า เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ
เออนี่ ไอสัญลักษณ์เนี่ยอยู่ครบเลยนะครับไอเลขรหัสนะเนาะ
ค่ะ
นะ ต่อมาต่อมาต่อมา นี่ ดูเลยซุ้มเดิมๆแห้งๆครับ
นี่นะคะ
นี่ติดเครื่องอยู่นะ
เสียงนิ่งๆเลย
นิ่งๆเลยไม่เคยแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าพบว่าเคยแก๊สยินดีซื้อคืน
เต็มจำนวน
เต็มจำนวน เมื่อกี้ดูฝั่งขวาเนาะคราวนี้มาฝั่งซ้ายเนาะนี่ ดูเดิมๆแห้งๆเลยครับ ส้มบอกลูกค้ายังว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกคันนะ
บอกแล้วค่ะ
อ่ะแล้วมาดูข้างหน้าต่อไม่ต้องตัดช็อต
ได้ค่ะ
เนี่ยช็อตนี้ยาวๆไปเลย
อืม
อ่ะคราวนี้มาดูนิดนึงจะบอกงี้ อย่างรถที่ อย่างรถนะครับสมมุติว่า เมื่อกี้เห็นน้องพูดถึงเรื่องเลขไมล์อะนะเหมือนที่ส้มถามพี่อะ เลขไมล์เดี๋ยวนี้มันตรวจสอบกันได้หมดนะครับ อันนี้มาสด้าเนาะเห็นเห็นกันอยู่อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู เราดูในรีวิวใช่ป่ะ เราเดี๋ยวจะถ่ายเพจให้ดูด้วยนะแล้วลูกค้าเนี่ยผมท้าพิสูจน์จริงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดตลกนะอันนี้คุยซีเรียสเลยนะ สามารถเนี่ยแคปรูปอะไรก็ว่าไปเนี่ยเดี๋ยวจะชี้ให้ดูเนี่ยนะแล้วเช็คที่ศูนย์บริการได้อย่าง เอาให้สบายใจเลยนะครับคือเราอะเราค้าขายแต่รถสวยเราพูดจริงๆนี่คือข้อเท็จจริงนะครับโอเคป่ะ
ค่ะ
เออแต่ที่เมื่อกี้หาที่เปิดนั่นไม่เจออ่ะอันนี้ ไม่ได้การแสดงครับนั่นก็
<laughs>
คือบางวันมันเปิดหลายคันไงครับนึกออกป่ะ
ค่ะ
เออมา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  คราวนี้อ่ะส้มมา ยาวๆเลยมา
ได้เลย
เมื่อกี้ดูด้านหน้าแล้วว่า no accident ไม่มีย้อมมงย้อมแมวแต่เราก็ต้องดูทั้งคันถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวไปดูทุกด้านเลย ส้มเข้าไปถ่ายภายในก่อนไปเดี๋ยวพี่จะแกะให้ดูยันตะเข็บเลย
ได้ค่ะ
เออ อ่ะเข้าไปถ่ายภายในอะไรก่อนปะ
นี่คอนโซลเลี่ยมๆเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวคาภาพถ่ายเพลทให้ลูกค้าดูด้วยนะ
ได้ค่ะ
เออเออเออ
อันนี้เลขไมล์แท้ๆนะคะ เก้าหมื่นกว่ากิโล
เก้าหมื่นเศษเศษแท้ๆครับ
อืม
ไม่ต้องกลัวหรอกครับสภาพอะไรต่างๆอ่ะเวลาดูตัวจริงๆอ่ะมันดูออกว่าเฮ้ยไอเนี่ยคือมันแมทช์มันเหมาะมันมันใช่อ่ะว่าง่ายอ่ะนะเออ ค่อยๆถ่ายค่อยๆถ่ายนี่ นี่แล้วเดี๋ยวส้มค้างภาพไว้นานๆเลยอ่าให้ลูกค้าเห็นเลย น่ะเออนั่นน่ะนั่นน่ะเออจับมาก
มีเพจนะจ๊ะ
ถูกต้อง <coughs> มาคราวนี้คราวนี้ เดี๋ยวไม่ค่อยไปแกะตรงนั้นให้มา
ได้
สโลแกนเต็นท์ผมเลยนะคือเต็นท์เราก็ไม่ใหญ่หรอกรถประมาณ เกือบเกือบยี่สิบประมาณนั้นยี่สิบบวกลบนะคือรถทุกคันเราคัดมา เหมือนมาแต่งงานด้วยครับนะไม่มีตุ้มต้ามไม่มีอะไรทั้งสิ้นนี่ดูเลยตะขงตะเข็บ เห็นปะ นะเนี่ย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  นะ นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูไปดูประตูหน้าด้วยอ่ะส้มถอยนิดนึงรบกวนนิดนึง
เดิมเดิมสักครู่ค่ะ
อ่า
อืม
นะ นี่ครับ นะตามของตะเข็บต่างๆเนี่ยเดิมๆ ไม่เคยแบบ อุบิเหตุนะครับ ส้มถ่ายไปเลยส้มถ่ายกุญแจสำรองอะไรยังว่าครบ ว่ายังอยู่เลย
นี่นะคะ
เออถ่ายด้วย
กุญแจสำรองยังอยู่เลย แต่แอร์เย็นจริงเนาะพี่อ้นตอนนั่งมาถ่ายรีวิวอะ
ใช่ ใช่ส่วนทางกับอากาศภายนอก อากาศภายนอกต้องบอกเลยครับว่า สุดมากครับ
<laughs>
สุดมากครับ
นี่นะคะ
ดอกยางยังหนาอึกเลย อ่ะส้มถ่ายที
ได้ค่ะ
ล้อยาง
นี่
นี่เออถ่ายเลยคือใช้อีกยาวๆเลยครับนะ มาเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อมาดูด้านหลังกันต่อ
อันนี้สภาพแผงประตูนะคะ
ตอนนี้เราเห็นอะไรหน้าแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ขวาแล้วใช่ปะ
ใช่
อ่า เปิดรอ น้องแอดมินส้มไปเรียบร้อย จัดให้ครับ ก่อนที่น้องจะเดินเข้ามาย้ำเลยครับว่า ไม่เคยแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าพบว่าเคยแก๊สยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนทุกบาททุกสลึงนะจ๊ะ ระหว่างที่น้องเดินมาขออนุญาตแจ้งย้ำราคาอีกทีเนาะแล้วน้องก็ถ่ายตามสเบยเนาะ
ค่ะ
ถ่ายไปเดินไปคุยไปเนาะ
ค่ะ
ขาดแต่กินไปเนาะ
<laughs>
เงินสด สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเน็ตเน็ตนะจ๊ะแล้วก็ผ่อน หกปีงวดละ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ มามามาดูด้านท้ายกัน เมื่อกี้พี่เปิด ไอ้ข้างล่างให้แล้วถูกปะให้ดูซีนดูล่องดู
ค่ะ
หลุมหลุมเนาะ
ใช่
เออว่าไม่เคยเจาะไม่เคยอะไรนะครับไหนๆก็ไหนๆครับดู เสียเวลาดูผมแล้วดูดูเต็นท์ช่องผมแล้วเนี่ย ดูให้มันสุดครับนี่ส้มมาถ่าย ไอ้เหมือนเหรียญบาทเนี่ยสองข้างเลยว่ายังอยู่ดีอยู่ดีอยู่ครบ
ได้ค่ะ นี่
นี่ ค่อยๆเดินส้มระวังเดี๋ยวลูกค้ามึนหัว อ่า แล้วก็ระหว่างที่น้องถ่ายนะครับขออนุญาตแจ้งอย่างนี้ครับเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์สุขครับ ของลูกค้าเองนะครับ แนะนำให้ปรับตั้งความคมชัดในมือถือลูกค้าเนาะ
ค่ะ
จะในมือถือใน iPad ใน เอ่อ อะไรต่างๆนะครับ ปรับตั้งเป็นความคมชัดสูงสุดได้เลยกดไปที่ตั้งค่าครับแล้วก็เลือกความคมชัดสูงสุดเพราะว่าอย่างที่บอกครับเราค้าขายแต่รถสวยฉะนั้นเราอยากให้ลูกค้าได้เห็น ความสวย เนาะ
ค่ะ
โอเคสเมอร์รบกวนถ่ายเลขทะเบียนทีวะ
ได้ค่ะ ทะเบียนสวยด้วยนะ
เออ อ่ะเลขนี้ต้องบอกก่อนนะ สมมุติว่าลูกค้าที่ซื้อครับ คือคนซื้อคนดูจะเป็นร้อยเป็นอะไรกี่คนว่ากันไปแต่ว่าคนซื้อซื้อได้คันเดียวเนาะเพราะรถมือสองมันคือของชิ้นเดียว บนโลกเนาะมันไม่สามารถซ้ำกันได้เนาะ
ค่ะ
โอเคต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการค้าขายอ่ะเดี๋ยวถูกคอถูกใจกันอันเนี้ยให้ไปด้วย
ใช่
นะจ๊ะ
สุดยอด
จริงๆบอกตรงครับ มันก็ไม่ได้สวยอะไรเวอร์อะไรหรอกแต่ว่าเอาตรงๆก็ไม่ค่อยอยากให้ครับแต่คิดว่าถ้าลูกค้าแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็ มันก็อยากให้อ่ะอ่ะพูดอย่างนั้นแล้วกันเนาะ
ค่ะ
เออ อ่ะอ่ะส้มไปถ่ายก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยไปเดินไปแกะ ตะเข็บให้ดูทีเดียว
ได้ค่ะ
ส้มค่อยๆเดินนะไม่ต้องรีบ
ได้ค่ะ
ไม่ต้องไปวิ่งนะ
<laughs>
วิ่งทำไมอะส้ม
ไม่วิ่งค่ะ ไม่วิ่ง
เพื่อ
<laughs>
เพื่อ
อันนี้สภาพแผงประตูนะคะ อ่า เบาะหลังแทบไม่เคยมีใครนั่งเลยมั้งเนี่ย อืม ดูด้านหลังแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะคะ
จุดเด่นของ Mazda สอง พูดจุดด้อยกันดีกว่า ข้างหลังอ่ะแน่นอนครับอย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปอะครับถ้าลูกค้าสมมุตินะครอบครัวนั่งกันห้าคนไอ้อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ มันก็แน่นๆน่ะแต่ถ้าสี่คนนี่ก็หลวมๆไม่มีอะไรเนาะ
ค่ะ
นะครับนั่นแปลว่าจุดจุดด้อยหรือจุดอ่อนของเขาก็คือ เบาะหลังคือรถพันห้าจะให้นั่งสบาย เหมือนเอาผาดก็คงไม่ใช่โอเคไหม
อือฮึ
แต่จุดเด่นของเขาก็คืออัตราเร่งแล้วก็อัตราเร่งที่อ่ะมาเก็บได้เก็บด้วยคุยไปด้วยแล้วกัน
อ่า
มานี่คืออัตราเร่งที่ถือว่าดี แบบมันจี๊ดจ๊าดอะใช้ในเมืองนี่แหมพุ่ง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 เลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือช่วงล่างส้มถ่ายได้เก็บยัง
ถ่ายแล้วค่ะ
ถ่ายยังยัง เออเนี่ยไม่มีชนเบาชนหนักพลิกความความตายหาเหวนะครับจุดเด่นอีกข้อก็คือช่วงล่างคือช่วงล่างเขาดีเกินใช้คำว่า ดีเกินสเปครถอะ
อือฮึ
เออ เป็นรถที่ราคาไม่แพงที่ ช่วงล่างขับแล้วมัน มันรู้สึกว่ามันไม่หวิวมัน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 มั่นใจอะพูดอย่างนี้ละกันนะครับ เด่นกว่าเพื่อนๆในกลุ่มเดียวกันอะพูดอย่างนี้ดีกว่า เนาะคือที่เต็นท์เรามันก็คงเราค้าขายเนาะเราก็คงไม่ได้มี รุ่นเดียวเนาะ
ค่ะ
เออฉะนั้นเราก็จะพอเห็นความแตกต่างของรถแต่ละรุ่นแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังได้และก็ มีอะไรก็ถามตรงตอบตรงครับพูดเลยนะจ๊ะ สมเมย
ค่ะ
คนจะซื้อของก็ต้องจะสดจะผ่อนก็แล้วแต่ก็ต้องอยากได้บริการที่มันดีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะรบกวนแจ้งเรื่องจัดไฟแนนซ์หรือเอารถไปส่งรบกวนแจ้งทีพี่ปิดประตูก่อน
ได้ค่ะ ที่เต็นท์เรานะคะ มีบริการจัดส่งไฟแนนซ์สำหรับลูกค้าผ่อนนะคะ จัดส่งไปเซ็นให้ฟรีถึงบ้านเลยทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ แล้วก็มีบริการจัดส่ง รถฟรีด้วยทุกจังหวัดทั่วประเทศเช่นเดียวกันค่ะ
คือส่งรถเนี่ยส่งฟรีถึงบ้านอยู่แล้วไม่มีประเด็นว่าจะสดหรือจะผ่อน แต่ที่เมื่อกี้น้องพูดก็คือว่าการจัดไฟแนนซ์แบบผ่อนนะเนาะก็ต้องเซ็นไฟแนนซ์ให้ผ่านก่อนถูกไหมไม่งั้นมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะไปส่งได้ยังไงเนาะ
ใช่
ซึ่งตรงนั้นก็ส่งไปบริการเหมือนที่น้องแอดมินส้มพูดก็คือ ส่งไปถึงที่ทำงานนะหรือถึงบ้านเนาะ
ค่ะ
ทุกจังหวัด ทั่วประเทศครับ <coughs> ติดต่อกันได้ยังไง เบอร์โทรของเราเป็นทั้งเบอร์โทรและเป็นทั้งไลน์ save เบอร์ปุ๊บหรือ save เบอร์ไปในไลน์ก็จะขึ้นเหมือนกันรบกวนของเอาของน้องแอดมินส้มก่อนครับ
ได้ค่ะ เบอร์แอดมินส้มนะคะ สามารถแอดไลน์ได้ด้วย ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ค่ะ
เต็นท์เราอยู่ไหนส้ม
เต็นท์เราอยู่เสรีไทยซอย หกสิบสี่ ค่ะ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ
แล้วที่เราออกมารีวิวกัน เกือบจะทุกคันที่ใกล้เป็นลานจอดรถใกล้ๆตรงนี้เพราะว่ามันกว้างดีครับ รู้สึกว่ามันโอ้ชีวิตโล่งโอเคป่ะอ่าเบอร์โทรพี่อ้นครับศูนย์
ค่ะ ค่ะ
แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ศูนย์ครับ เป็นชื่อรถบ้านโลมาน้อยครับคัดแต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วย ย้ำราคาอีกทีก่อนที่จะกู๊ดบายกันไปเจอกันท้ายรถดีกว่า สำหรับลูกค้าที่จะซื้อเงินสดเนาะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เงินสดไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มโน่นนี่นั่นอะไรก็ตามไม่มีจ่ายเท่านี้แล้วจบ เคยได้ยินไหมเจอจ่ายจบ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเน็ตเน็ต ส่วนเงินผ่อนออกรถ แปดพันแปดร้อย บาท ส่งหกปีตกเดือนละ ห้าพันสี่ร้อย บาทถึงบอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปครับว่าเงินเดือนจริงๆ หมื่นสี่ หมื่นห้า จริงๆ หมื่นสาม ยังได้เลยแต่ผมพูด หมื่นสี่ ให้มันแบบเออเห็นภาพนะครับ โอเค
โอเค
ขออนุญาตย้ำสเปคอีกทีคันนี้ Mazda สอง ห้าประตูเห็นเห็นกันอยู่เนาะ ปี สองพันสิบสาม ไมล์แท้ๆ เก้าหมื่น No accident ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยตุ้มต้ามไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยกิ้งมาก่อนโอเคป่ะ
ค่ะ
ขอเบอร์ส้มอีกทีก่อนที่ส้ม จะต้องไปกิ้งละ
ได้ค่ะ
เชิญครับ
ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ค่ะ แอดมินส้มนะคะ สามารถแอดไลน์ได้ด้วย
หรือผมเองนะพี่อ้นนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ก่อนจะกู๊ดบายกันครับรถสวยปิ๊งไม่เคยกิ้งมาก่อนครับสวัสดีครับ